ไม่ได้หายเร็วจัง
พี่ธีเขาไม่กินไอติมมาสิลูก
เออ 不讲，我打个去。
ครับ
ขยับไปหน่อย ไม่ใช่ไม่ใช่ก็เราเยอะ
น้องพีหนูต้องการอะไรเนี่ย
ต้องการอะไรลูก
อะไรกัปตันอเมริกา คนไหนน่ากลัว
พ่อขยับตัวไปข้างหน้าสุด
เอาทิชชู่เปียกอะ
พ่อขยับตัวไปข้างหน้า
พอแล้วเนี่ยสุดแล้ว
อะไรอะเรา
ไป
ถอนหายใจละ สวัสดีนะคะทุกคน ตัวนี้คืออะไร
ไอพี่ที
โอ้
น้องพีเดี๋ยวพ่อสลบนะมันมีบอกอย่ารัดคอนะ
เอออย่ารัดคอเดี๋ยวพ่อหายใจไม่ออก
มา ไปกับพ่ออ่ะ
เก้าอี้
ขยับหลบแล้วลูก แล้วจะมาทำไมทางมันแคบๆเนี่ย
พ่อเป็นคนมาน้องพีไม่ได้เป็นคนมาเออเป็นคนขับรถน้องพีไม่ได้เป็นคนขับรถ
พี่ทีลากรถดันรถให้พ่อหน่อยได้ไหม
แต่ว่ามือพี่เตรียมมา
อ้าวพี่ทีทำอะไรอยู่อ่ะ
อ่านหนังสือ
อ๋อหนังสืออะไรอะครับ
แค่หนึ่งมือโอเคไหม
โอเคหนึ่งมือได้ มา
พี่ทีเอาหนังสือให้น้องพีเดี๋ยวตอนไปถึงแล้ว
ว้า
<laughs>
อ้า
เฮ้ยเราไม่ร่วงเลย
พ่อก็ร่วงเลยพ่อเจ็บแล้วด้วยพ่อ
เราไม่เจ็บด้วยเราไม่เจ็บตรงนี้
ใช่เราพอกันไหม
เราไม่เจ็บด้วยเราไม่เกือบหล่นลงไปหัวโขก
พอแล้วเนอะ โอเค
ได้พิธีแล้ว คราวนี้เราไม่คนดัน
น้องพีต้องค่อยๆนะลูก
กัปตันอเมริกา
ไปสิ
one two three น้องเพ
เร็วเกิน
<coughs> มีคน
คือกุญแจรถ
ไปได้ไหมเห็นกุญแจรถเหรอ โอเค
น้ำพีห้ามไปเร็วเกิน เท้าหล่นเลยคนกระเด็นออกมา
โอเค
คนกระเด็นออกมาเท้าหลุด
ไปช่วยพิธีก่อนลูก
คนกระเด็นออกมาเท้าหลุดเลย เราขโมยรถ ไม่เป็นไรพ่อเราเอารถพิธีดีกว่า
โอเคไหนอะรถหนูอะ รถหนูอยู่นี่ลูก
แล้วพ่อขี่ข้างหลัง
พ่อเหนื่อยแล้วอะขอพ่อไปเล่นกับลูกสาวได้ไหม
ไม่ได้
<coughs> ขอพ่อไปเล่นกับน้องสาวหนูหน่อย
ข้างหลังไม่ใช่เอากุญแจ
ไปดูซิว่าน้องสาวหนูทำอะไรอยู่นะ
เดี๋ยวไปดูกุญแจแล้วพี่ด้วย
เขาทำอะไรนะ เหรอเขาตกเหรอจริงเหรอ คนนี้ใครคะวะ
กัปตันอเมริกาลูก
กัปตันอเมริกา
ไหนลองพูดสิกัปตัน <laughs> กัปตันลูกไม่ใช่ให้ต่อคำ กัปตันไหนพูดสิ อเมริกา อัญญาไหนพูดสิกัปตัน
อย่าพูดสิคนนี้ใครคนนี้ใคร
คนกระเด็นออกจากรถ
โอ๊ย
คนมันกระเด็นออกจากรถอ่ะ
เมื่อกี้หัวเกือบกระแทกน้องพิม
อืม
อันนี้อะไรคะ
โอ้ยเป็นหัวเนาะ
รีบมันรีบ
เด็กๆไปเรียนสนุกไหม เนี่ยกำลังจะปิดเทอมอยู่แล้วเนี่ย
เสียงเขาปิดแล้วเลย
<coughs> พ่อเริ่มเจ็บคอ
บ้านเนี่ย พอไม่เจอแล้วพี่ขับรถแรงมากนะนะพี่ไปชนรถพี่นะ
ทำไมต้องพูดซ้ำๆล่ะลูก
พี่ แล้วพี่ก็ปิ้วนะ
โอ๊ะ
แบบ
น้องกี้ออกมาแล้วอ่ะ
นะพี่แบบนี้อ่ะไกลมาก
ใช่
แล้วก็ลุกขึ้นมากับหัวฟาดกับพ่อ
มีกี่ตัวน้องพี่มีกี่ตัว
กับหัวฟาดกับพ่อ
โอเคเกือบหัวฟาดเลยครับ
เออ 7 8 9 10
อัญญาดูอะไรอยู่คะ
ให้พ่ออ่านให้ฟังไหมอันยา อ่านอัญญาอ่านให้พ่อฟังอ่าน
คนนี้ชื่ออะไรคะ คนสีเขียวๆชื่ออะไรคะ
พี่หยุดพี่ทันแล้วแล้วมัน เรารถชน
The Hulk เหรอ
อ่านเนี่ยอ่านแล้ว
<coughs> แล้วมีใครอีกลูก
ตัวนี้เป็นโทนี่สตาร์ค เขาเป็นไอรอนแมน ใช่ชื่อไอรอนแมน คนนี้ไอรอนแมน กัปตันอเมริกา อันนี้ใครคนนี้ใคร ชื่ออะไรคะรู้ไหมชื่ออะไร The Hulk The Hulk เออ
เฮ้ยจะได้เราจากรถ สองเพลง
ใช่ The Hulk The Hulk เออ The Hulk ใช่กัปตันอเมริกา
โอ้
ทอ
น้องพี่ไม่ได้จับตรงนี้ น้องพี่
นี่ไง นี่อ่านให้พ่อฟังเหรอ
ต้องมีแบบ วิธี
เออกัปตันอเมริกา
เห็นหรือยังว่าเราไปกระเด็นยังไง วิธี
<laughs> ขี้มูก เช็ดเช็ดเช็ดเดี๋ยวพ่อเช็ดให้
ว้า
โอ้
วบูม
น้องพี่ทำดีๆเว้ย
รถกระเด็น
เดี๋ยวหนูมันจะหัวกระแทกไม่ใช่อะไร
ว่าบอกฮะ
ฮะใช่เดี๋ยวฮะ โอ้
เฮ้ย one way น้องพี one way ครับ ผิดทางลูก
วันเวคืออะไร
one way แปลว่าอะไรครับ
ไม่ผิดทาง
คืออะไรความหมายคืออะไร
แต่ว่าอีกตัวนึงไปทางไหน
one way ก็คือเดินรถทางเดียว
นี่มีไอรอนแมนกับ
รถวิ่งได้ทางเดียวลูก
ไม่
ใครคะนี่เดี๋ยวฮะ
ถึง รถ
ไอรอนแมน
ถ้ารถวิ่งไปสองมัน
กับ
กลับมามันก็ชนกับ
กัปตันอเมริกา
ใช่ไหม
ใช่กัปตันอเมริกา
Wrong way
wrong way
รถติดรถชน
ฮะ
รถติดอัญญา one way ค่ะ
ฮะอยู่นี่ใช่ค่ะ
ถอยค่ะ หนูบอกน้องดีๆสิลูก
แล้วพี่วาอยู่ไหนคะแหวน
อัญญาถอย
อยู่ไหน
เอาไว้
ไหนอยู่ไหน ไม่ใช่ นี่ไงครบเลย
อัญญาเป็นไรลูก
พูดกับน้องดีๆลูก อัญญาผิดทาง
อัญญามันนี่มามันนี่มาลูก
ผิดทางไง
ทุกคนทุกคนงั้นให้ตามน้องไหมตามน้อง
ไม่เอา
เอาละ
น้องไม่เอา
หาเรื่องอะเราอะ พีหยุดก่อนพีหยุดก่อน
พี่พี่อย่างนั้นอ่ะหนูดำ
อ่ะ ให้อัญญานำให้อัญญานำ
หนูจะไปทางไหนหนูจะไปไหนลูกอ๋อหนูจะไปทางไหน
พี่พี ให้น้องเล่นด้วยสิลูก
พี่ฟังน้องก่อนสิลูก โอเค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  ไปทางนู้นลูก
น้องวันเว
ไปทางนู้นไงไปทางนู้น
ไม่เป็นไรเราเปลี่ยนทางเราเปลี่ยน เรา change เรา change
เปลี่ยนทางหน่อยเป็นพี่เสียสละหน่อย
โอเคเก่งมากโอ้โหพี่ชายที่น่ารักที่สุด
เอ อแค่นี้เองเห็นไหมน้องไม่ร้องละ
ใช่นะพี่ไม่เล่นแล้ว
โอ้เล่นสิ
ทำไมล่ะลูก
แล้วพี่หยุด
มันไม่เหมือนกันตรงไหนมันก็ทาง
แล้วก็หยุด
พี่ที
เดียวกัน
อ่ะพี่ทีก็เอากับเขาด้วยเหรอ พี่ที
เห็นไหมน้อง happy อ่ะพี่ไม่ happy เหรอลูกทำไมอ่ะ
พูด
เดี๋ยวนี้อัญญาเขาเบรกแบบนะแบบนี้
ไม่เป็นไร
ไม่อยากไปร้อยเว
เขาเบรกแบบ
ไม่มีใครเล่นป่ะมาพุกกับน้ำโมเล่นกันไป
มาคนละคันนะคุณ
พิธีเขาเล่น
เฮ้ยเขาได้100 โลอยู่
พิธีเขาเล่น
ใครเล่นนะปะปุกฉันเล่นแล้ว เอาจะเล่นกับน้องเปล่าปะปุกจะเล่นแล้วนะ
อ้าว ทำไมรีบล่ะ
one two three
Go! Let's go! Let's go!
อ้าว
พิธีไปเร็ว
พี่พีไปก่อนไอ้วะให้พี่พีไปก่อน น้องเขาขับไม่เร็วลูกน้องพีครับ
อ่ะน้องพี่ทีพี่ทีพี่ทีน้องพีขึ้นหน้า
น้องพีแซงพี่ไอวาไปสิอย่าไปชนน้องเอออย่าไปชนเอออย่าชนน้อง
นี่ อ้วนอ้วน
พี่ไอวาตามไปเร็วตามไปเร็ว
แซม
แซงไม่ได้ด้วย
นี่นี่นี่ยก่ขาขึ้น
นี เป็นไงล่ะ skill
อ้าวเป็นไรไอวาเป็นไรไอวามาหาพ่อนี่ค่ะ
ไอ้วะคือชนไม่ได้แซงไม่ได้แต่ว่าขับช้า
แต่รู้จักกันดี
อ่ะไปทางนี้แล้วไปทางนี้แล้วเร็วเร็วเร็วพิธีไปเร็ว อ่ะ
ไปแล้วพ่อละ
วิธีเล่นเปล่าก็ปุ๊บเล่นแทนนะ
ก็ตึงซะแล้วอ่ะ อ่ะมาพ่อเป่าพ่อเป่าให้
เขาเจ็บ
พ่อแล้วไม่มี special way
หายยังลูก
ถึงจะแซงดูนะดูสั่ง
ระวังระวังระวัง
ไม่แซงไม่แซงเราไม่แซงกันค่ะ
เพราะว่าเราไม่มี special way ที่จะแซงเราไปจับตรงนี้ แล้วก็ดันมาข้างหลัง บีบี
อ่ะปีปีก่อนเร็ว อ่ะไปเร็วปีปีปี ปี
Are you ready พีที
ช่วงเติมน้ำมัน
No เติมน้ำมันเหรอโอเค
พี่อยากจะ
เติมยังไงดีนะ อันนี้เป็นท่อน้ำมัน
อะไรอะลูก
เสียบ
พี่
น้ำมันก็ได้แบบนี้
น้ำมันเสียบตรงนี้
เย็นลูก
น้องพี่พักแล้วตรงนี้คือพัก
โอเค แล้วเหมือนเลสซิ่งไง
น้ำมันก็อยู่ตรงนี้
ต้องมาเปลี่ยนยางลูก
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่เปลี่ยนยางอันนี้คือไม่แข่งแล้ว อันนี้คือยกเลิก อันนี้คือยกเลิก
โอเค
มาก็ปุ๊บเอง
ยกเลิก
พ่อเริ่มเป็นหวัดแล้วใช่
เอ๊ะ
อ๋อ
ไป
ยังอุตส่าห์จะ
จะได้เล่นไหมเนี่ยโถ่เอ้ย
เติมน้ำมันนะคะ
เติมแล้วไงพี่พ่อเติมไปแล้ว
แต่ว่าแต่ทำไมเขาแค่
ทำไมคันนี้ slow
เติมแน่ ตรงนี้โอเค
แล้วพี่เวน
เอาไปเร็ว
พี่เวนอ่ะ
พิธีร่วมขบวนแล้วทุกคน
ไปเร็ว เอาเติมน้ำมันเติมน้ำมัน ไปเลย เอาเติมน้ำมันเติมน้ำมันไปเลยไปเลยไปแล้วไปแล้วเติมแล้วเติม
คันนั้นช้า
เราได้ Star Party แล้วนะครับ
เร็วพี่ว่า
ขอบคุณที่ส่งดาวให้นะ โอ้ thank you Elisa 2,400 star
เอาทำไม slow ไปหมดเลยล่ะลูก
ขายให้2000นะเอลิซ่า
ใช่
โอ้
คุณวิ
อ้าวระวัง
100 ดวง
ฮะ
ไป
ไม่ชนกันสิลูก
ไปน้ำ
คุณนารายา คุณแก้วขอบคุณครับ ส่งให้ 1,000 ดวง
ว่าเติมน้ำมันของอัญญาเดี๋ยวค่ะ
แต่น้ำมันคือกินน้ำ
นี่เติมน้ำมันก่อนเติมน้ำมันไปไปเลยไป
พ่อเริ่มเป็นหวัดแล้วดูแลสุขภาพใช่
ไปเติมน้ำมันแล้ว แก้วอัญญาไหน
เป็นมาวันสองวันแล้ว นี่พยายามแบบ รักษา หวังให้หายภายใน2 วีคเพราะอีก2 วีคต้องไปร้องเพลง
เร็ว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  น้องเติมพี่เติมน้ำมัน นี่ไง
ไปเข้ามือ เย้
ดูดูดู
ไปเข้ามือ
ไปสิลูกไปสิก็ไป
รถติด
ไหนไฟแดงอ่ะ
ไฟเขียวแล้วไฟเขียวแล้ว
ไฟเขียวแล้ว
อยู่ไหนกันนะ
โอ้ น้ำมันหมดแล้วว่ะ
อ่า
ไปเลย
go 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 go
น้ำมันหมด
อ่ะน้ำมันหมดแล้วไปเร็ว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 พี่ เร็วสิเร็วสิเราต้องมีโอ้โห
ที่โนทานที่โนทานที่โนทานไปเข้ามือทานที่โนทานที่โนทานที่โนทาน
มีคนบอกว่า ถ่ายให้เห็นหน้าน้องหน่อย จะถ่ายไงอ่ะ
ที่โนตัว
ความเร็วแสงนะเธอ
ต้องควรเปลี่ยนจากดูไลฟ์ไปดูลูกแทนเพราะว่าเนี่ยมันไม่สามารถ โอเคเติมน้ำมันของอายาไป
ที่เป็นอะไร
คุณยาคุซ่าแบ็กทีส่งมา50 ดวง
อันนี้ไง
ที่โนทานที่โนทานที่โนทาน
อ่ะพี่มาโอ้น้ำมันจะหมดแล้วไปเร็ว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 
เติมอีกแล้วเหรอโอ้โห
โอ้โหเร็วเร็วโอ้โหน้องๆเติม
อย่ากินเยอะลูก เปลืองโปโกะ
ไปก่อนไปก่อนไปก่อนเร็ว เร็วโอเค let's go let's go
มีคนบอกว่าเอ็นดูท่านั่งพ่อแอบเห็นเหรอ
ไอ้ก่อน เหรอครับโอ้ยไปเร็วไปก่อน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 
ไป
โอ้โหพอแล้วมั้ง
ไฟแดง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 
โอเค
ไฟแดงครับ ไฟแดงครับอ้าวฝ่าไฟแดงไฟเขียวไปได้ ไฟแดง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  ไฟแดงไฟแดง
โอเคไฟแดง
ไฟแดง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 ไฟเขียวไปได้
หยุดด้วยอ่ะตอบเป็น ไอวา
โอ้ชนกันแล้วลูก โอ้พี่เจ็บหรือเปล่าลูก เห็นแล้วเจ็บใช่ไหมลูกเอาไปทางนู้นค่ะ
คลิปแกะของขวัญมาวีคไหนมีถุง H&M ที่หนูวิ่งไปซื้อมาไหม อ๋อนี่น้องพร้อมพร อ้าวเป็นไร พี่ลงแกะมาดูแล้วเสื้อเชิ้ตสวยมากขอบคุณนะ ตอนแกะของขวัญอาจจะไม่มีเพราะว่ามีแต่แบบแกะของคนในครอบครัว
โอ้ยหนวกหูจังเลย
ไปทางนี้ไปรถไม่ติด
แต่ถึงไม่มีคลิปแกะของขวัญเดี๋ยวพ่อใส่ให้ดู
น้องพี่ไม่ทำแบบนี้กับน้องสิ
ไฟแดงครับไฟแดงไฟแดง ไฟแดงครับไฟแดงไฟแดงครับ อ้าว ไฟแดงครับไฟแดงครับเอา ไฟแดงนะครับ
โอ้ยไฟแดง
ไฟแดงครับไฟแดงครับ
ไฟแดงไฟเขียวแล้วลูก
ไฟเหลืองแล้วครับไฟเหลืองแดงนะครับ เข้าแถวรอแป๊บนึงเอ้า
ไปเหลืองแล้วใช่ไหม
ไฟเขียวแล้วครับไปได้ครับ
ไม่เป็นไรพี่มาไปเลยลูก
ไฟเขียวแล้วครับ
ไฟเหลือง
โอเค ไฟเขียว อุ้ย หยุดรออะไรครับ ไฟเขียวครับไปครับเชิญ เชิญครับ
เป็นอุโมงค์ได้ไหม
เป็นอุโมงค์เหรอทำยังไงอ่ะ
ทำแบบ แล้วเราก็ไปได้
เหรอ
ได้ไหม
แบบนี้จะขึ้นแล้วเหรอ
แค่ this one ได้ไหม
โอเค
เอ้ยวันเวย์
หนูเบรกได้
อัญญาวันเวย์ลูกถอยออกมา
เร็วเร็วเร็วว่าทำอุโมงค์
อุโมงค์
วันเวย์ลูก
มีอุโมงค์มีอุโมงค์
อัญญามาทางนี้ อัญญามาทางนี้ค่ะ
ทางนี้มีอุโมงค์ดูที่ลูก
อุโมงค์ มีอุโมงค์ เอาผ่านอุโมงค์ไปอุโมงค์ดีมาก
มันรู้แล้วมันรู้เห็นอุโมงค์
ดีมาก
ตอนแรกมันไม่เห็นอุโมงค์ อ่า ตอนแรกมันไม่รู้
โอ้
อุโมงค์วะพอเห็นพี่รอดปุ๊บอันนี้ยิ้มเลย พี่ว่า รอดอุโมงค์ไปลูกสิริมงคล
เอาบองด้วย ไอ้ว่ามาดูอุโมงค์ของเราสิ อุโมงค์เรามาแล้วนะ Are you happy?
โอ้ย
เรามี happy ด้วยได้ แต่หัวชนไหนทีเราเนี่ย
ใช่พ่อต่างหากต้องเป็นคนบ่น
ทำไมนะ
หัวชนแล้วคิดว่าหัวชนอะไรโอ้ย
อ๋ออุโมงค์
ไม่แค่นี้
นี่นะชนหัวไปชนอะไรอย่างอื่นนะพ่อถึงกับ
ก้มหน่อย
ตัวใหญ่เกิน
ก้มหน่อย
ตัวใหญ่เกิน
เดี๋ยวพ่อหนีบไว้เลย
พ่อขาหนีบหัวเลยนะ
ดู ตัวนี้
น้องพีไม่โชว์ลูก
อันนี้
ไม่เอา อะไรไม่ขึ้นได้ไหม ไม่ขึ้น เอากว้างขึ้น ไม่ติดเราพอวิ่งสาย
แล้วไอวาของไปไหนอะ
โอ้
ไอวาไปไหนอะไอวาไม่ได้อุโมงค์เหรอคะไอวา
พ่อ เอาแบบนี่ก็แบบใกล้ขึ้นแบบถึงนี่โอเคไหมถึงนี่เลยถึงนี่เลยโอเค เอาพ่อกว้างขึ้น
วางขึ้นบ้า
เอาเตี้ยๆไหมหนูจะได้ก้มเยอะๆไงเอาไหมเอาเตี้ยๆไหมเอาสะพานเตี้ยๆไหม เอาสะพานเตี้ยๆเลยนะ หนูก้มเยอะๆนะเตี้ยๆเลย น้องพีผ่านได้เปล่า เตี้ยอีกนะผ่านได้เปล่า
พอเมื่อยแล้วอะพอได้ยัง
ยัง อีก16 อีก16วิ
16 วิเลยเหรอ
หนึ่ง สอง เอานับถึง16อ่ะ one
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
ภาษาไทยได้ไหมลูก
22
ภาษาไทยได้ไหม
23 ไม่ได้ 24 25 26เอาไปลงมือร้านเลย
หมื่นล้านเลยเหรอ
อ่ะเร็วถึงวันเด็กพอแล้ว
ได้เมื่อไหร่ แล้วไป
อ่ะเร็ว 25แล้วนะต่อลูก 26 27อ่ะเร็วพูดด้วย
วางขึ้น
พอแล้วไหมลูก ไปไหมขึ้นบนกันดีกว่าปะ
One two three
The last time โว้
พอแล้วแหละพอแล้วเป็นคนกด
เป็นคนกดปิดเหรอ งั้นน้องพีต้องเป็นคน bye bye ก่อน bye bye ก่อน bye bye ทุกคนก่อน
บ๊ายบาย
บอกว่าไง แล้วเจอกันใหม่ไงนะ
แล้วเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะ
ไม่ใช่
อันนั้นมันอยู่ทู
จุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บ
อ่ะพี่พีได้มาแล้ว
ทำหน้าหล่อๆด้วยอีอ่ะ
One two
ทำหน้า
I want one
เราจะไปแล้วบอกให้พี่พี bye bye ทุกคนก่อน
I want to be straight pink.